วางทุกสิ่งลงต่อพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 6 ถึง 7 คุณเคยรู้สึกถูกถาโถมด้วยบางสิ่งบางอย่าง และคิดว่าความยากลำบากเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของพระเจ้าบ้างไหม คิดแบบราวกับว่าพระองค์มีเพียงบางด้านที่เชี่ยวชาญ และนอกเหนือจากนั้นพระองค์จะไม่สามารถหรือไม่ทำอะไรเลย ตัวอย่างเช่น คุณอาจคิดว่า ก็จริงที่พระเจ้าสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่ทำไมพระองค์ต้องใส่ใจเรื่องเครื่องยนต์รถของฉันที่เสียด้วยล่ะ ทำไมฉันต้องทูลให้พระเจ้าช่วยเหลือในปัญหากับเพื่อนร่วมงาน สิ่งที่ฉันกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คงไม่สำคัญสำหรับพระองค์หรอก ลองนึกภาพดูว่า คุณอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่ต้องได้รับการซ่อมแซม แต่ตอนที่คุณพาช่างเดินตรวจบ้าน คุณกลับปิดไม่ให้เขาเข้าบางห้อง คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอน การซ่อมแซมนั้นก็จะไม่สมบูรณ์ เพราะแม้แต่ห้องที่เล็กที่สุดก็สำคัญสำหรับบ้านทั้งหลัง จงจำไว้ว่า ถ้าคุณมอบปัญหาทั้งหมดให้กับพระเจ้า ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ โรมบทที่ 8 ข้อ 28 ไอแซค นิวตันเคยกล่าวไว้ว่า เช่นเดียวกับคนตาบอดที่ไม่มีความเข้าใจเรื่องสี เราก็ไม่มีความเข้าใจในวิธีการที่พระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูทรงมองและเข้าใจทุกสิ่ง ฉันจึงอยากหนุนใจคุณให้วางทุกสิ่งลงแทบพระบาทของพระเจ้า ผู้ทรงใส่ใจชีวิตของคุณ แม้ในรายละเอียดที่เล็กที่สุด ถ้าคุณยินดี ฉันขอเชิญคุณอธิษฐานไปด้วยกัน พระบิดาเจ้าค่ะ ลูกยอมรับว่า พระองค์สามารถทำได้ทุกสิ่ง และไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ ลูกยอมรับด้วยว่า พระองค์ทรงรู้ดีกว่าลูกเสมอ แม้บางครั้ง ลูกจะไม่เข้าใจสิ่งที่พระองค์ทรงทำหรืออนุญาต ลูกก็ยังจะเลือกที่จะวางใจในพระองค์ วันนี้ ลูกขอวางมือของลูกไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เพราะอยากเดินไปกับพระองค์ โปรดช่วยให้ลูกยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ และวางทุกสิ่งไว้กับพระองค์ ความหวังและการคาดหวังของลูกอยู่ในพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซู เอเมน คุณคือการอัศจรรย์